สวัสดีครับ มิตรรักและแฟนเพลง เอฟ ซี เป็นที่รักทุกท่านนะครับ ช่องดีนะครับสาระก็มีมั่งไม่มีมั่งนะครับ โดยผมพานพึ่งพงษ์ทาซานประแดกกินเกสรป่านะครับอืม ก็เหมือนเดิมนะครับหลังจากจัดวัคซีนมานะครับ แอตตา บางคนก็ละงอกละแงกนะครับไข้แตก แต่ว่าผมมันมีลุมๆนะครับก็ วันนี้รู้สึกว่ามันฟิตแล้วก็เลยมาลองอจัดดูนะครับก็ เรียกลูกพี่เขามาช่วยนิดนึงนะครับ มันหลายลังนะครับแต่ว่า ก็ยัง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 ไงล่ะครับ ก็ยังไงยังไงยังไงล่ะครับอืมก็โหนเครือนะครับนี่ดูเลยครับเออ โหนบ่อยตีถอยก็ไม่ตีนะนี่นะครับ อืม นู่นนะครับอยู่ข้างบนนู่นพึ่งนะครับ ไม่ซูมนะครับขี้เกียจภาพมันแตก ชมแบบนี้นะครับ ดูลูกพี่เขาขึ้นนะครับ อันนี้ก็เจ้าของฉายาสามเหยียบยิมนะครับมันสามเหยียบยิม จุดครบเลยนะครับไม่รอนะครับเพราะว่าไม่เก่งกลัวผึ้งมันลง แม่นไหมลูกพี่ มันลงบ่
ว่าให้แกนี่ลองดูสิ
โอ้ยมันลงดอกเห็นหน้าเจ้าก็หนีดอก เว้ยหนีหนีหนีเฮาหนีหนีหนีเสียนมาแล้ววะ
เรียน
เห็นแต่ลงมาเสียนหน้าบวมเหมือนเนาะ เจ้าคือบ่ขึ้นหน้าเปล่าลูกพี่ เออ ใส่มันยางนะกากอ่ะเออ
โอ้ยผม
ผมไม่เซียนครับ ผมขี้เกียจผมเจ็บครับเออ เออ
ไม่ได้มีใครมาเจ็บแทนผมเลย
เออนะว่างั้นไปนะครับเนาะก็ชมบรรยากาศไปนะครับวันนี้ก็มีอ่าเมียนก็ สามสี่ลังนะครับแต่ว่าก็อาจจะไม่ไม่ไม่ได้ลงทุกลังนะครับลงเป็นบางช็อต
ติดเลยเด้อเนาะ
นะครับเอ่อติดแล้วครับไม่ติดได้ยังไงแล้วครับควันคุ้มๆอยู่ เออนะครับเดี๋ยวหามุมเหมาะๆนะครับถ่ายพี่เขา สวยๆนะครับโอ้โห ทอยไม่ต้องแล้วครับ ถ้ามีอย่างนี้ผมขายทอยไม่ได้ครับ <laughs> นะครับ โหนอย่างเดียวครับ นี่แหละครับ
อืม อืมฝุ่นร่วงเข้าตาได้ไงวะใส่หน้ากากแท้ๆ
ฝุ่นนี่ยังลูกพี่
ผงเด้อ เข้าตา
พงนี่ยังว่าลงมัน
จักเดียวมันร่วงมา
น้ำดีๆดอกอยู่กับป่าดอกไม้หนุ่มแม่อัศจรรย์ดอกไม้
สวนควรเลยเดี๋ยวมัน คุณน่ะมันกลัวกันไหนเลยที่อยู่กับไฟน่ะที่ดูอะ
เนาะ เอาเดี๋ยวไปดูมุมนู้นนะครับเผื่อว่าจะเห็นอ่ารังที่สวยนะครับ
แม่อยู่กับควนกับไฟมันไม่กลัวไอ้ผึ่งรังนี่สวนเลยนี่ ฟาดยังไม่ได้นี่ลูกพี่ ได้แล้วนะครับเนาะอืมครับลูกพี่กำลังฟาดครับ
ว้าตัว ที่หาทำเล่นเด้อที่หาเฮ็ดเล่นเด้อครับ เจ็บตัวดิ ผึ้งน้ำดีก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แหละครับ จะดุจะหวงน้ำหวงลังล่ะนะครับ ประมาณนั้นแหละครับ สวัสดีครับ มิตรรักและแฟนเพลงทุกท่านนะครับกระผมพานพึ่งพงทาสานปาแดกนะครับ ขอกราบคารวะบรรดามิตรรักและแฟนเพลงพบและสัมผัสการแสดงด้านหน้าเวทีได้ณบัดนี้ ครับไปเดี๋ยวลูกพี่พาเข้าไปดูนะครับรังสูง นะครับถอยไม่รู้จะพอไหม
ผมจะขึ้นได้ไหมล่ะ
ไม่รู้จะขึ้นได้หรือเปล่านะครับ
สูงโพด
อืม เตรียมตัวครับเดี๋ยวเดินเข้าไปนะครับป่าหญ้าหนานิดนึงนะครับ
สูงหลายขึ้นไม่ได้เด้อ
อืม <laughs> เดี๋ยวตามพี่เข้าไปครับ ดูรอยดูรอยเออตามรอยไป
ร้อยเก้นี่
เออ
ไม่ร้อยสอง
รอยหมูป่า หมูป่าคาเดมี่ รอยตามรอยตามรอยนู่นน่ะต้นใหญ่อะ พัดต้นงิ้วไป นั่นแหละยุงนาน่ะ นิ่มก็มีนะ บนยอด
เดี๋ยวไป
เอาคอยใส่เลย ตับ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 
ทำไมจะขึ้นได้ โอ้ตาย ผมขึ้นไม่ได้เด้อครับพี่น้องเลยต้นนี้ เขาบอก
อู้น้ำมีอยู่ในมันนะ หัวคุกเลยนั่นจะว่าไป หัวยังงามได้เนี่ย ไม่มีได้ไงอาหารมีทั้งเช้าทั้งเย็นเนาะ
เอาผมขึ้นไม่ได้จะทำไงหรอ
เออตายละถอยมาส่งหน่อย <coughs> โอ้ยใจเย็นลูกพี่รอผมหน่อยครับ อ่า
รอยรังมันตกนี่
ไม่ใช่คนละลังอยู่บนหัวกันน่ะ
นี่
เออ โอ้ลังงาม
ลูกขาวจั่ว
นะครับ ถอนหลายนี่โอ้ขาวจั๊วเลยเดี๋ยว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 ให้ชมหน่อยโอ้โห น้ำยังงามนะครับแม่เดี๋ยวเดี๋ยวซูมน้ำหน่อยนะครับ โอ้ลูกพี่ โอ้โหนะครับนี่นะครับดอกดงล้างนะครับหรือว่าสาบเสือนะครับอืมหลังก็จั๊วนะครับขาว ไปทางนี้
ผมขึ้นไม่ได้นะครับเรื่องนี้
โอ้โห สำลักควันครับ ควันมากแค่ลูกเพี้ย ปาดขี้ม้วนออกน้ำเด้อ เอ๊ะแต่ว่ามีลูกค้าบอกปาดขี้ม้วนปุ่นไปด่าวะ
ผมขึ้นไม่ได้นะครับเนี่ย
เออ
ทำไงเนี่ย
อู้ มาทางนี้นะครับ จำจำ โอ้บรรจงหน่อยลูกพี่บรรจงหน่อยค่อยๆโยงลง <laughs> อู้โยงลงดีๆลูกพี่โอ้โห นะครับ พานมันโยงลงมาแล้วครับ อือหือ ขึ้นได้หมดมือแล้วแบบนี้
ว่า
เบื้องน้ำครับเบื้องน้ำเบื้องน้ำบุ้ยน้ำพิษตาอย่างงามเลยครับโอ้ยน่าถึกใจเด้อ ครับอย่าตอดมือคอยเด้อ อย่าเฝ้าเด้อครับเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตัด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 ลูกพี่ อย่าตอดมือนะเห็นว่าก็ได้ <laughs> นะครับสู้ห้า <laughs> อู้สะอ่อนสะอ่อนสะอ่อน ม้วนออกนะครับเเพราะว่ายานยานน้ำมันจะขุ่นนะครับอืม ถ้าน้ำขุ่นแล้วก็เดี๋ยวจะหาว่าน้ำไม่คุณภาพนะครับน้ำของเรามันต้องใสปิ๊งๆนะครับ นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวซูมนิดนึงปื๊ดดูนะ รูปอย่างฝีมือเลย นะครับปิดตาโบ๊ะโบ๊ะสวยๆนะครับโอ้นี่บักแตงโมนั่นนะนะครับสุดยอดสุดยอดครับรังนี้นะครับ โอ้โอ้ตอมได้นะครับแต่อย่าตอดนะครับ ห้ามตอดห้ามตอด เฮ้ย นี่นะครับบรรจงปาดบรรจงปาดนะครับอืม พุทโธ งามอีหลีอย่าหลอโอ้โหนะครับนี่ อืมโอ้ เบิ้งครับเบิ้งเบิ้ง อู้ยเป็นตาหนาสะอ่อนเถอะนะครับเนาะ อือนี่นะครับอันมีผู้ถามว่าม้วนเหลืองๆมีบ่ครับนี่เออคุณวรวิทย์นะครับผมจำได้อยู่นี่ม้วนเหลืองอยู่ครับแต่ว่าผมไม่ได้ปาดติดผมย่านมันน้ำมันจะขุ่นผมก็เลยบ่ปาดติดกันนะครับ
มีปากนิดหน่อยติดนิดหน่อย
เอามีติดนิดหน่อยครับถึงว่าอืมเหลืองอำลำอำลำโอ้ยน้ำงามขนาดเลย นะครับอืมฝีมือเนาะนายพรานของเราก็ฝีมือขนาดเลย
ทองคำเหลว
<laughs> อู้ จังใดก็อย่าลืมด้วยครับเด้อผลงานของอันพานผึ้งพงทศานประแดกนะครับกับอันพานมันสามเหยียบนะครับค่ายสามเหยียบยิมนะครับโดยอลิสมันสามเหยียบอะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่โปรโมทนะครับก็ว่าจะทำช่องนะครับแต่ว่ายังรออุปกรณ์อยู่นะครับแต่ว่าไม่รู้ปีไหนนะครับก็ว่าจะทำจะทำนะครับอืมก็รอติดตามเขานะครับนะครับยังไงตอนนี้ก็ติดตามกินเกสรป่าไปก่อนนะครับเออถูกอกถูกใจนะครับชอบคอนเทนต์นี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาผมลงคลิปใหม่ๆนะครับเออดูวิธีการทำมาหากินของอ่าพานหน้าตาดีๆรูปหล่อๆนะครับเออเขาหายังไงมิมเออเอายังไงผึ้งทำแบบไหนนะครับครบใหญ่ไหมนะครับก็ลองดูนะครับติดตามดูนะครับกินเกสรป่าครับ บุกป่าบุกดงบุกโคกไปเรื่อยนะครับ โอ้คิดอีหยังล่ะ อือนะครับ โอ้ อยู่แบบนี้ขึ้นได้เบิดปี <laughs> เอ้ย ถึกใจเถอะ ว่าสั่นเนาะ